ศึกแห่งศักดิ์ศรี เสกสรร อ.ขวัญเมือง ปะทะเสือแบล็ค ท.พราน สี่สิบเก้า ใครจะครองลุมพินี หนึ่งสองหก วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนามมวยลุมพินีเตรียมลุกเป็นไฟอีกครั้ง กับศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองหก หนึ่งในคู่มวยที่แฟนมวยไทยกำลังจับตามองที่สุด คือการพบกันครั้งแรกระหว่างเสกสรร อ.ขวัญเมือง กับเสือแบล็ค ท.พราน สี่สิบเก้า ทั้งคู่ต่อสู้ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ซึ่งถือเป็นการวัดใจแบบเต็มรูปแบบของนักมวยรุ่นเก๋า เจอดาวรุ่งไฟแรง เสกสรร อ.ขวัญเมืองวัย สามสิบหก ปี นักมวยไทยสไตล์บู๊ไม่ถอย ไม่เคยกลัวคู่ต่อสู้ มีฉายาว่าคนไม่ยอมคน ในรายการ ONE เขาชกไปแล้ว สิบสาม ไฟต์ชนะ สิบ ไฟต์แพ้ สาม ไฟต์และน็อกคู่ต่อสู้ได้ หนึ่ง ครั้ง ชัยชนะที่สร้างชื่อให้เขาได้แก่ การเอาชนะเลียมแฮร์ริสันและเสือหลินโอ นักชกต่างชาติฝีมือดี แต่ไฟต์ล่าสุดที่ ONE ลุมพินี หนึ่งหนึ่งสี่ เขาพลาดท่าแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้เมืองไทย พี เค แสนชัยทำให้ต้องกลับไปฝึกซ้อมและพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ข้อดีของเสกสรรคือประสบการณ์สูง ความอึดเกินร้อย และสไตล์มวยครบเครื่อง แต่ข้อเสียคืออายุที่เริ่มมากขึ้นทำให้อาจโดนอาวุธหนักของคู่ต่อสู้ในบางจังหวะ รวมถึงไฟต์ใหญ่ยังต้องระวังไม่ให้โดนทำคะแนนนำ ในฝั่งตรงข้ามเสือแบล็ค ท.พราน สี่สิบเก้า วัย ยี่สิบเก้า ปี แม้เข้าวงการ ONE มาไม่นาน แต่สร้างชื่อด้วยพลังแข้งและเข่าที่ทรงพลัง รวดเร็ว และมีสถิติชกใน ONE สิบ ไฟต์ชนะ เจ็ด ไฟต์แพ้ สาม ไฟต์ชนะน็อก สี่ ไฟต์หรือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของชัยชนะทั้งหมด ชนะคู่ต่อสู้ชื่อดังอย่างเครกฮกลี่ ชินจิ ซูซูกิ เลนนี่ บลาซี และธนูเงิน เอฟ เอ Group การชนะเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงพลังทำลายล้างสูง แต่เขาก็เคยแพ้รวด สาม ไฟต์ก่อนเปลี่ยนพิกัดลงมาชก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ซึ่งไฟต์ล่าสุดที่ ONE ลุมพินี หนึ่งหนึ่งสี่ เขาสามารถคืนฟอร์มชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือแสงอาทิตย์ลูกสายกองดิน ทั้งสองยังไม่เคยเจอกันมาก่อน นี่จึงเป็นการปะทะครั้งแรกระหว่างนักมวยรุ่นเก่าเจอดาวรุ่งไฟแรง ไฟต์นี้ไม่ใช่แค่การชก แต่เป็นการพิสูจน์ว่าใครจะครองความเหนือกว่าในพิกัดนี้ เสือแบล็คเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยชื่นชมเสกสรรตั้งแต่เด็ก การได้เจอคู่ปรับระดับตำนาน ถือเป็นแรงจูงใจสำคัญ ในมุมมองของบอสชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้ง ONE ทั้งสองคนถือเป็นนักชกที่ ONE ให้ความสำคัญ เสกสรรได้รับโบนัสจากบอสชาตรีหลายครั้ง ส่วนเสือแบล็กก็ได้สัญญา หก หลักหลังชนะ สี่ ไฟต์รวด การพบกันครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ไฟต์โชว์ แต่เป็นการทดสอบศักยภาพของทั้งคู่ สรุปแล้วไฟต์นี้มีความน่าสนใจหลายมิติ เสกสรรประสบการณ์สูง ความอึดครบเครื่อง แต่ต้องระวังอายุและความฟิต เสือแบล็กพลังและความรุนแรงสูง ฟอร์มล่าสุดกลับมาดี แต่ประสบการณ์อย่างน้อย ทั้งสองยังไม่เคยเจอกันมาก่อน วันแข่งขัน ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ แฟนมวยไทยเตรียมลุ้นไปพร้อมกัน ใครจะยืนได้ถึงยกสุดท้าย ใครจะชนะและใครจะสร้างชื่อในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองหก คืนวันศุกร์นี้ ลุมพินีจะเป็นเวทีตัดสินทุกอย่าง นี่คือเรื่องราวความมันของศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองหก จาก Victory Lab ห้องทดลองชัยชนะช่องของเรา ที่จะพาคุณติดตามทุกแมตช์ทุกนักสู้ และทุกความสำเร็จของนักมวยไทย ให้กำลังใจนักมวยไทยทุกคนที่ทุ่มเทฝึกซ้อม เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ และอย่าลืมกดติดตาม Victory Lab เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการมวยไทย